ใช่ไหมอ่ะ สวัสดีค่ะ คุณบีม หนูอ้วนใช่ไหม เห็นปะ ก็ง่ายๆ คิดมากไหน ตามสัญญาพี่เบบี ขาใหญ่เออ ขาใหญ่เขาเป็นคนอ้วน กระโปรงยาวไปไม่ยาว open <laughs> open อะไรหนูไม่ได้ open มาเที่ยวเขาใหญ่สิครับ เคยไปแล้ว แต่หนูตอนนี้ยังไม่มีตังค์ไม่ได้ไป เดี๋ยวมีตังค์หนูจะไป ก็มาอ่านไงเลยใช่ ใหญ่จริงอะไรใหญ่ หลบหน่อยขาใหญ่จะยืนใช่ กระโปรงยาวไปเอาสั้นกว่านี้นี่สั้นสุดแล้วนะ มามาเลย มาเที่ยวโอ้ยอ่านบ่ทันเว้ย เมื่อย ก็เปิดไปเลยสิขาแม่ ส่งมาจากสองโลกแต่ค่อยกล้าเปิดอ่ะ พีซีซีอ่ะใหญ่จังไม่รู้หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน ดีค่ะที่รักของป๋า
ซึ่งก็คือทุกคน
คุณพูดภาษาจีนได้ไหมนี่ฮาว
ที่เรียกได้ว่าเป็นครอบครัว
พูดได้แค่นี้กับเซียเซียนอ่ะ เอาอย่าจมบ่ได้จม ก็ค่อยๆพิมพ์มา พันค่ะ อย่าว่าร้อย เออ เป็นพันเลยค่ะพันค่อยปลดหน่อยค่ะ
การข้าโจมตีมนุษย์ ทั้งเรื่องที่ข้าชอบพวกมนุษย์
เดี๋ยวพาเที่ยวภูวิลลาบเว้นลาบเซเนาะ
เพราะข้าเคยเป็นมนุษย์มาก่อน
มีคนปลดให้อยู่ดอก
และถึงข้าจะมาเป็นปีศาจ
<laughs> ใส่กางเกงสาฟ้าใส่พี่พาย ขอบคุณครับ อุ้ยอ่านประทันนะเราใจเย็นๆเด้อแต่ละคน เมื่อย
เจ็บปวดไปด้วยเลย
ข่อยอยากเบิ่งอหย่างโอ๊ยสิมาเบิ่งอหย่างนมเบิ่งนมแม่เธอพุ่น
ข้าไม่กลัวทะเลถลายอยู่อินกราเซียและข้ารีบกลับมาให้เร็วกว่านี้
ไปอาบน้ำแป๊บนึงโอเคค่ะพี่การเจ้าไปเบิ่งนมแม่เจ้าโลด ฉันมีให้เจ้าเบิ่งดอกฉันบ่แม่นเมียบ่แม่นแม่เจ้า
พวกเราก็ผิดเหมือนกัน ผลที่ออกมาจึงเป็นเรื่องที่น่าเศร้าค่ะ
มันฉันเป็นเมียเจ้าฉันสิให้เจ้าเบิ่งอยู่
ในฐานะพี่ชายข้าละอายยิ่งนัก เรื่องที่เกิดขึ้นครั้งนี้ทำให้
มากินเหล้าเป็นเพื่อนหน่อยอยู่เขาใหญ่นี่โอ้โหไกลไกลจากหนูมาก ขอบคุณครับแตกอยู่ใช่ไหมพวกเธอเคยมีผีหรือเปล่า หนูไม่เคยเห็นหนูไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าผี
ดูแลพี่ ยับยั้งเรื่องน่าเศร้า
พี่ดี้สวัสดีค่ะเดี๋ยวไปรับไกลนะเป็นร้อยกิโลเลยนะ
ยามอย่างข้าต่างหากที่เป็นคนผิดนะครับ
ขอบคุณครับพี่พายอ่านถึกปะวะแม่นพี่พายปะวะ
จะจับตาดูแมวคนนี้ตอนที่พวกมันผ่านถนน
ขอบคุณค่ะน้องแมน
ข้าผิดเองครับ
มึง thank you ผมอยู่เชียงใหม่อยู่ไกลจัง มึงยังไม่หมดอีกเหรอมึง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะ
แฟนยูไดบอสวัสดีค่ะเฮ้ยมึงยังไม่หมดเหรออุ้ยเสียดายอ่ะมึงเก็บไว้
เป็นแบบนี้
เผื่อมึงกลับมาได้เสียดายมากเลยนะ
ข้าเอง
เจ็ดคูณเท่าไหร่เจ็ดคูณสามสิบกว่าโอ้โหมึง มึงเสียไปเท่าไหร่แล้วยังทำไมเหลือเยอะจังอ่ะ ไฮพี่ยี่สิบเก้าสวัสดีค่ะมาแล้วค่ะสวัสดีครับ เราไปกลับบ่อยไม่เกินใจดอกเธออยู่จังหวัดอะไรอ่ะไปไปเขาใหญ่อยู่โคราชใช่ไหม ขอบคุณค่ะที่ติดตาม มึง มึงส่งมาเท่าไหร่อ่ะ กูเก้าสิบหก ใช่ใช่ จำกันได้ปะเนี่ย ใครอ่ะ
เจ้า
ใครวะ แต่หน้าคุ้นนะหนู หนูหน้าคุ้นนะลูก
เรา
แต่จำไม่ได้อ่ะ
กับพวกมนุษย์เหลือจะขึ้น
เก้าสิบหกคูณเจ็ดหรอ
ท่านไปได้
พี่พายไปไหนมา สี่สิบกว่าดอกนี่
ดีนะที่เป็นอดีตมนุษย์นะเจ้าไม่เกี่ยวกับข้าหรอกฮะ
สี่สิบกว่าดอกนี่แหละ ไม่ อันนี้ทำไมมันขึ้นว่าเก้าสิบหกวะ
ริโมรุใช่ไหมครับนั่นมันก็ใช่หรอก
ทำไมมันขึ้นว่าเก้าสิบหกอะมึง เก้าสิบหกคูณเจ็ดปะ
จริงก็คือตัวท่านริโมรุค่ะ ไม่เกี่ยวว่าจะเคยเป็นปรมาจารย์ชาติก่อน
ใช่ปะหรือว่าไม่ไม่ใช่ มันดอกละเท่าไหร่ ดอกละเจ็ดถั่วเหรอ อายุยี่สิบสองค่ะ ว่าแล้วต้องจำกันไม่ได้ก็เธอเปลี่ยนชื่อนี่นา มาได้สองถั่ว อ๋อ
ติดตามท่านต่อ
เก้าสิบสอง เก้าสิบหกหารสอง สี่สิบแปด สี่สิบแปดคูณเจ็ด สามร้อยกว่า พี่นินจาสวัสดีค่ะ สิจีบเพื่อนนางนี่แหมจีบโลด เพื่อนนางใครวะ ชื่อแตงกวาค่ะ สามร้อยกว่า มึง ใช่ไหม ถึงอยู่ใช่ไหม สามร้อยกว่า ไม่ได้อ่ะ พี่บอย ขอบคุณค่ะพี่เปิ้ล อุ้ย แตกดีอยู่นะ กระดิ่งอ่ะ อุ้ยหนูจะหาเกมอะไรให้ยูทเล่นดี หนูคิดไม่ออก
และอาณาจักรที่อื่นเลิกความชั่วร้ายและคนที่ถูก
กูไม่ไลฟ์แล้วจะ ถ้าจะไลฟ์อีกก็อีกนาน สามเดือนใช่ไหม หลัง หลังจากนี้สามเดือนใช่ไหมมึง มึงแต่กูอยากให้มึงกลับมาไลฟ์มาก สวัสดีค่ะพี่นิก เพราะว่าเดือนนี้มันเหมือนมันมันโอเคอ่ะ มันโอเคขึ้นอ่ะ ถ้าทำได้นะ <coughs> เสียงแหบแล้ว ถ้าทำได้อ่ะมันโอเคขึ้นสำหรับแบบคนที่แบบว่า ได้ถั่วเยอะๆต่อวันอ่ะ แต่กูไม่ได้ไง ไม่ได้แบบเหมือนแบบเป็นหมื่นเป็นพันเหมือนเขาอ่ะ กูไปดีขึ้นทุกอย่างแหละ เออดีจริงมึง ผมไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยนะครับ เปลี่ยน โอ้จ้าพี่ประธานโอนหนูหน่อย แป๊บนึง ขอกินน้ำก่อน
เอาให้เกิดขึ้นให้ได้ นั่นเป็นความคิดของข้า
นั่นเป็นโลกที่ และก็ไม่ได้น่าเกลียด
มึงเอ้าเดี๋ยวนะวันนี้วันอะไรวะ มึงเห็นอ๋อเลิกงานแล้วเนาะแม่นบอห้าโมงสิบ หกโมงแล้ว พี่น่ารักจังเหรอครับไปเรียนมาเหรอใช่ครับผมไปเล่นอาวินแล้วครับบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะพี่เปิ้ลของขวัญอันเนี้ยมันน่ารักมากเลยนะ มันน่าจะแบบราคาเป็นร้อยเนาะเก้าบาทแต่แบบอย่างคุ้มเลยอ่ะ เอ้ยเก้าถั่ว ใช่ไหมใช่เก้าถั่วปะแต่มัน